กราบสวัสดีครับท่านสุภาพและสตรีสุภาพบุรุษทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาลิ้นพันๆหน่อยนะครับ เมาครับ มาครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ อาทิตย์ ชัยรัตน์นะครับ วันนี้ผมก็มีทุนมา 5,300 บาทนะครับ กับอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อของผมนะครับ อาทิตย์ ชัยรัตน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นต่างๆ เทคนิคต่างๆนะครับ ผมจะลงไว้ที่หน้า Facebook เลยนะครับผม วันนี้ผมก็จะไปที่ค่าย CT 855 นะครับ จะมี หรือใครที่สนใจเข้ากลุ่ม LINE นะครับ จะมี ในกลุ่มจะมีนำเล่น 4 เวลาต่อวันนะครับ มาครับ วันนี้ผมจะไปที่ห้อง GC 01 นะครับ ไม้นี้ผมลงไม่ทันนะครับ ไม้ต่อไปผมก็จะไปที่ ผมขอดูสูตรก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมสวนสูตรอย่างเดียวครับ เทคนิคผม <laughs> โอ้วันนี้เมาครับพูดไม่รู้เรื่องครับ ผมไปที่แดงก่อนนะครับ 1,000 บาทนะครับ ถ้าผมเสียใบนี้ผมก็จะทบนะครับ ถ้าไม่เสียผมก็ไม่ทบนะครับ รู้เรื่องนะครับ เปิดไพ่มาครับ มาครับ มันสุบนะครับ เรา6แต้มคู่3มา1แต้ม เรากินนะครับ รู้เรื่องครับ ไม้แรกเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไม้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมขอดูสูตรนะครับ สูตรให้ไปที่แดงนะครับ 1,000 บาทนะครับ ใครต้องการเข้ากลุ่มไลน์นะครับ แอดมาที่ @pb777 นะครับ มาครับ เราป๊อก8ครับ สบายครับ ไปแบบชิวๆครับวันนี้ ง่ายๆ สบายๆ ตามสไตล์อาทิตย์ ชัยรัตน์นะครับ มาครับ ไม้3นะครับ ไม้3สูตรบอกให้ไปที่ player นะครับ ผมก็จะเดินเงินไปที่ 1,000 บาทเหมือนเดิมนะครับ มาครับ มาใบนี้ผมก็ไปที่น้ำเงิน 1,000 บาทนะครับ น้ำเงิน7ครับ มันบล็อก8ครับ โดนแดกสิครับแบบนี้ ไม้นี้ผมจะทบนะครับ ผมจะดูสูตร ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มาครับ สูตรบอกให้ไปที่ น้ำเงินนะครับ ผมจะทบไปที่ 2,000 บาทนะครับ มาดูกันครับว่าไม้นี้จะเข้าหรือเปล่าไม้ทบ ถ้าผมโดน 2,000 บาทไม้นี้ผมก็จะไปที่ 4,000 นะครับ มาครับมัน1แต้มเราไม่มีแต้มครับ เราก้าวหลังครับ มาเลยครับมันจะมาอะไรก็มาครับนั่นเรียบร้อยครับ ไม้ทบเข้านะครับสูตรเขาดีจริงๆนะครับ ผมจะดูในกลุ่มไลน์นะครับแล้วผมก็จะมาลงนะครับ มาครับไม้นี้ผมไปที่ Player 4,000 บาทนะครับ สูตรเข้านะครับผมจะไปตามสูตรนะครับ ช่วงนี้สูตรเขามาแรงมากเลยนะครับ น้ำเงิน2แต้มครับ เรา7แต้มครับ โกงไหมลูก มัน5เรากินครับจบครับ รู้เรื่องครับ
เย็ดเค
เย็ดเคก็มาครับเมื่อกี้ หัวจะปวดครับ มาครับไม้นี้ถ้าผมถูกผมจะถอนเลยนะครับ ถ้าผมไม่ถูกผมก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะไม่เล่นนานนะครับผมไปที่น้ำเงิน 2,000 บาทนะครับ ถ้าผมเล่นนานนี่โดนแน่นอนครับ มาครับ ผมว่าจะติดเสมอไปสัก100ไม่ทันนะครับมันเร็วครับ7ครับแนน7เรา3ครับ โอ้เสมอจริงๆครับเย็ดเค อะไรครับเนี่ย โอ้โหเหี้ยเอ้ย มาครับไม้นี้ถูกผมจะเลิกเลยนะครับเพราะได้ค่าเหล้าต่อนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังไหลครับ หมดไป3กลมแล้วครับ มาครับผมไปที่แดง 2,000 บาทนะครับสูตรบอกไปที่แดงนะครับ มันไม่มีแต้มนะครับเรา5แต้มนะครับโกงไปลูกโกงไปโกงไปลูกโกงไป อ่ะโอ้ยเฮีย แม่งโดนแดกสิครับแบบนี้ มา ผมขอไม้สุดท้ายเลยแล้วกัน ถ้าไม่ถูก ผมก็จะ เลิกถ้าถูก ผมก็เลิกครับ เพราะว่าผมได้กำไรครับ มา ชึบคู่6ครับ อ่ะป9ครับจบครับเลิกครับถอนครับแบบนี้ บวกไปที่ตอนนี้ผมก็บวกอยู่ที่ 5,000 5,700นะครับ มาครับ ผมขอถอนเงินเลยนะกันครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปผมด้วยนะครับ เล่นให้ได้นะครับอยู่ให้เป็น บริหารด้วยตัวของท่านเองนะครับ มาครับสำหรับคลิปนี้ ผมขอฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ